โอ้โหเช้านี้บรรยากาศสบายๆอีกแล้ว สัตหีบเรา ยี่สิบสาม องศานะ ถือว่าบรรยากาศดีเลย เช้ามานะเล็กพาจิบกาแฟ ชมสวน มาดูไม้ประดับที่ ถึงจะ อากาศเปลี่ยนยังไงถึงจะแล้งยังไงนะ ก็ยังเขียวสวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้านี้ก็ มาจิบกาแฟกับน้าเล็กฮะ เนี่ย ยามเช้า พามาดู ไม้ประดับสวยๆของเราฮะ จะแล้งขนาดไหน ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมฮะ เป็นไม้ตระกูลของ เอ่อ ตะบองเพชร อันนี้คือต้นสลัดไดฮะ สลัดไดสีเขียว หรือเป็นสลัดไดป่า ชนิดที่แบบ ต้นใหญ่ลำใหญ่นะแล้วก็ น้ำนี่ คมมาก เพราะฉะนั้นใครที่ มีปัญหาเรื่องของ น้ำปักน้ำ หรือว่าเป็นโรคเบาหวานเนี่ย เจอน้ำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยไม่ดีฮะ เพราะว่าอาจจะมีผลถึงเรื่องของการเป็นแผลติดเชื้อได้นะ ก็ต้องดูฮะใครที่ มีปัญหาพวกนี้ก็ต้องระวัง หรือว่าใครจะจัดแต่งสวน ก็ต้องมีถุงมือที่ค่อนข้างหนาหน่อย นะ ต้นสลัดไดนะ นี่สวยงามจริงฮะเนี่ย อันนี้ปลูกมาหลายปีแล้วจน ลำต้นนะจากที่เป็นสามเหลี่ยม นะจนเขาสามารถที่เป็น ลำต้นกลมๆได้นะเขาก็จะค่อยๆลิดหนามออกไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ความสวยงามเขาคือเนี่ย แตกกิ่งแตกยอดออกมาเรื่อยๆ นะ เป็นรูปทรงต่างๆสวยงามฮะนะเนี่ย แล้วก็ไม่มีใบด้วยนะ นี่แหละเป็นไม้ที่อยู่ในทะเลทรายก็จะเป็นแบบนี้ จะพยายามที่จะ ลดจำนวนใบก็คือเพื่อลดการคายน้ำ นะ เพราะถ้ามีใบเยอะก็คือทำให้เขาคายน้ำออกมาเรื่อยๆ นะทำให้ ต้นเขาสะสมน้ำไม่ได้นะ นะแล้วสังเกตไม้อื่นๆพอแล้งปุ๊บ เห็นไหมใบเหี่ยวใบแห้ง เตรียมทิ้งใบ นี่แหละ คือความพิเศษของต้นไม้ล่ะ อ่ะเช้านี้นะเล็กก็พามาจิบกาแฟแบบบรรยากาศสบายๆฮะมาชมต้นสลัดไดสีเขียวในสวนของน้าเล็กฮะ